สังเกตดูนะ คนที่เกิดวันเดือนปีนี้ คือเทวดาลงมาเกิด เพื่อสร้างบารมี ใครคิดร้ายต่อเขา เป็นต้องวิบัติทุกราย ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ วันนี้กระผมขออนุญาตพูดถึงคนที่ต้องมาเกิดเพื่อสร้างบารมีในชาตินี้กันนะครับหรือที่เรียกคนเหล่านี้ว่าเทวดาลงมาเกิดนั่นเอง อันที่จริงคนเราทุกคนที่มีโอกาสเกิดมาเป็นคน ก็ต้องสร้างบารมีทุกคนกันทั้งนั้น จะมากบ้างน้อยบ้าง ก็สุดแล้วแต่กิเลสของแต่ละคน และความหลงในใจของคนมีมากน้อยแค่ไหน ซึ่งมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่เกิดวันเดือนปีดังต่อไปนี้ คือผู้ที่มาสร้างบารมีโดยตรงคนที่เกิดวันเดือนปีที่จะบอกนี้ มาเกิดในชาตินี้เพื่อจุดหมายสามประการ หรือเพื่อลงมาทำอย่างใดอย่างหนึ่ง ในสามข้อนี้นะครับ ซึ่งข้อแรกก็คือ ในชาติที่แล้ว ตัวเองเกิดอยู่บนสวรรค์ และอยู่สุขสบาย ด้วยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ จนทำให้ลืมไปเลยว่า ความทุกข์นั้นเป็นยังไงและอยากจะมาเกิดบนโลก เพื่อจะลิ้มรสชาติความทุกข์ดูบ้าง เปรียบเทียบตัวเองเป็นเหมือนลูกเศรษฐี ชีวิตมีแต่ความสุขสบาย อยากได้อะไรก็มีคนรับใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้ลำบากเลย แต่วันหนึ่งได้ไปเปิดดูทีวี เห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร ต้องทำงานหนัก เหนื่อยกับการทำไร่ไถนา ตัวเองก็อยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นเป็นยังไง จึงเกิดความรู้สึกว่าอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง รู้สึกว่าน่าสนุกดี จึงได้ออกไปใช้ชีวิตแบบนั้น จนกระทั่งได้เรียนรู้ว่าเป็นแบบไหน แล้วค่อยกลับบ้าน ประการที่สอง เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เก็บกักตุนไว้ เพื่อต่อยอดอายุตัวเอง เผื่อว่าหากอยู่บนสวรรค์ต่อไป ไม่ลงมาสร้างบุญในโลกนี้เลย ซึ่งสร้างง่ายกว่าอยู่บนโน้น ถึงคราวหมดบุญจริงๆอาจต้องลงอบาย หรือไม่ก็ไปเกิดในยุคที่สังคมเสื่อมทราม เป็นยุคที่ยากแก่การก่อบุญ ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงอธิษฐานขอมาเกิดในโลกนี้นั่นเองนะครับ และประการที่สาม เขาเหล่านั้นได้รับโองการจากเทพเบื้องบน ให้มาทำหน้าที่ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้คน หรืออาจได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตัวตามมาด้วยลงมาเกิดเพื่อเป็นเครื่องมือทำงานให้เบื้องบนเช่นอาจมีญาณหยั่งรู้กรรมของคนอื่นเพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบนให้มาป่าวประกาศองค์การสวรรค์หรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกมนุษย์หรือไม่ก็มีพรสวรรค์ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆเพื่อช่วยเหลือผู้คนอย่างเช่นนักวิทยาศาสตร์คิดค้นยารักษาโรคใหม่ๆนั่นเองนะครับซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ทั้งสามกรณีนี้จะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมายได้รับความกดดันไม่เหมือนกับคนปกติและที่สำคัญพวกเขาจะสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่งไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็กหรือมาสนใจตอนโตแล้วต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อเขาเข้าหาธรรมเขาจะรู้จักตัวเองจากส่วนลึกในจิตใจและตระหนักว่าตัวเองคือคนที่มาสร้างบุญบารมีโดยไม่ต้องมีใครบอกเลยนะเพราะตอนสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดานางฟ้าได้ย้ำเตือนอยู่เสมอแต่แรกๆอาจจะไม่แน่ใจ เพราะยังลังเลด้วยจิตปัจจุบันแต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมเร้าเหมือนเร่งตัวเองให้เข้าสู่ทางธรรมะให้ได้และที่สำคัญอีกประการก็คือคนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลยเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องหลังหากว่าถึงคราวเคราะห์ร้ายก็รอดพ้นอย่างหวุดหวิดทุกครั้งและใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้จะต้องมีอันเป็นไปทุกรายสำหรับคนที่ต้องเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีในชาตินี้ก็สามารถแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มดังนี้กลุ่มที่หนึ่งคือดูจากเดือนและปีเกิดส่วนกลุ่มที่สองให้ดูจากวันและปีเกิดเริ่มจากกลุ่มแรกเลยก็คือคนที่ต้องมาสร้างบุญบารมีในชาตินี้คือคนที่เกิดวันเดือนปีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เกิดเดือนมีนาคมปีฉลู สอง เกิดเดือนเมษายนปีขาน สาม เกิดเดือนพฤษภาคมปีเถาะ สี่ เกิดเดือนมิถุนายนปีมะโรง ห้า เกิดเดือนกรกฎาคมปีมะเสง หก เกิดเดือนสิงหาคมปีมะเมีย เจ็ด เกิดเดือนกันยายนปีมะแม แปด เกิดเดือนตุลาคมปีวอก เก้า เกิดเดือนพฤศจิกายนปีละกา สิบ เกิดเดือนธันวาคมปีจอ สิบเอ็ด เกิดเดือนมกราคมปีกุล และสำหรับกลุ่มที่สองคือคนที่เกิดวันเดือนปีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เกิดวันอาทิตย์ปีฉลูหรือปีวอก สอง เกิดวันจันทร์ปีขานหรือปีระกา สาม เกิดวันอังคารปีเถาะหรือปีจอ สี่ เกิดวันพุธปีมะโรงหรือปีกุล ห้า เกิดวันพฤหัสบดีปีมะเสง หก เกิดวันศุกร์ปีมะเมีย เจ็ด เกิดวันเสาร์ปีมะแมหรือปีชวด โดยกลุ่มที่หนึ่งจะเกิดศรัทธาในทางธรรมง่ายกว่ากลุ่มที่สอง เพราะกลุ่มที่สองต้องเจออะไรหนักๆ หรือเจออะไรหลอนๆ จึงจะเชื่อในธรรมะ คนกลุ่มที่สองนี้จะสนใจธรรมะ หรือฝักใฝ่บุญกุศลมาก และหลายคนก็สนใจดูดวง และสนเรื่องคนมีญาณด้วย และจะก้าวหน้าในการต่อไป สำหรับวันเวลาเกิดนี้ นับตามจันทรคติ หรือเวลาไทยเดิม หรือเวลาโหร คือนับวันใหม่คือหกโมงเช้า ไม่ใช่เที่ยงคืนนะครับ ลองเช็คเวลาเกิดของตัวเองดู คราวนี้เรามาดู ยี่สิบ ลักษณะนิสัยของผู้ที่เชื่อว่าเป็นเทวดาลงมาเกิดกันนะครับ เขาเหล่านั้นดูมีความสงบ สำรวม เรียบพร้อม ใครๆก็ยกย่องนับถือให้เป็นครู เป็นที่ปรึกษา หรืออยากเป็นมิตร อยากเข้าใกล้แล้วสบายใจ สำหรับลักษณะชายหญิงที่มีความสงบ ยี่สิบ ประการ ก็จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น เป็นผู้ไม่โอ้อวด เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญ เป็นผู้ไม่บ่น เป็นผู้มีความอดทนได้ รอคอยได้ เป็นผู้พูดด้วยปัญญา เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน เป็นผู้มีวาจาอันสำรวมแล้ว เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงฝ่ายใด เป็นผู้มีสติทุกเมื่อ เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเสมอกับเขา เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าวิเศษกว่าเขา เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าต่ำกว่าเขา เป็นผู้ไม่มีโทษ อันทำให้มืดมัวดุจฟ้า เป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลก ว่าเป็นของตน เป็นผู้ไม่เศร้าโศก เพราะสัตว์และสังขารที่เสื่อมไป เป็นผู้ไม่ถึงอคติในธรรมทั้งหลาย เป็นผู้เกรงกลัวต่อการทำบาป หรือทำชั่ว เบียดเบียนผู้อื่น และเป็นผู้ศึกษาสนใจขนขวา และเลื่อมใสในพุทธศาสนา หากท่านพบเจอคนที่มีลักษณะหรือนิสัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ ก็ขอให้อยู่ไกล เรียนรู้จากเขา ปฏิบัติตามเขา สนับสนุนเขา รับฟังเขา หรือหากท่านเองเห็นว่า ลักษณะนิสัยทั้ง ยี่สิบ ข้อนี้ดี และตัวท่านยังขาดอยู่ ก็ลองเติมเต็มทีละข้อทีละข้อนะ เชื่อว่าหากท่านทำได้ ท่านก็มีโอกาสที่จะได้ไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ หรือถ้าเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์ที่มีปัญญา มั่งมีในหลายๆด้านแน่นอนนะครับ ลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดู สำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ผู้บังเกิดจิตศรัทธา จากการได้ฟังเรื่องราวธรรมะในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเรา ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ